แป๊บนึงหายใจก่อน หินอย่าเพิ่งมาขุดถ่านนะ
พี่กำลังคราฟถ่านอยู่
หนูกำลังดูอยู่
ดูทำไม
เฮ้ยพี่หนิงได้ถ่านแล้วถ่านแล้ว ถ่านไปดิ
โอเคเดี๋ยวทำที่ขุดก่อนดิ
ตอนนี้หนูเหลือห้าอันตอนนี้ได้มาอันหนึ่งนะ
สามอันอะ สี่อัน อย่าง สี่อันอะ
ตอนนี้นะตอนนี้หนูได้ถ่านมาอันหนึ่งแล้ว หนูได้ถ่านมาอันเดียวเองอะ ถ่านมันก้อนเดียวเอง เอาไปดิกำลังดูอยู่ พี่หญิงก็แบ่งครึ่งกันได้นี่ไม่ใช่หรอ
พี่จะทำทอดก่อนเนาะ
มีไม้เพิ่มไหมอะ ไม่เป็นไรเราแยกกันเสร็จแล้วเอา ห้า โอเค เดี๋ยวเผาอยู่ นี่มันได้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย มืด
ปิดประตูสิ โอ๊ยเจ็บ
เอาพี่อยู่ข้างนอก น้องไออยู่ใกล้ประตู ปิดประตู เออ
ทำต่อ
คนอยู่ใกล้ประตูไม่ปิดประตูซะ
พี่หนิงไม่บอกหนู
แล้วไอบอกพี่ปิดประตู
อ๋อปิดประตูให้ด้วยอย่างเงี้ย เฮ้ยหนูจำได้ว่าหนูต้องออกไปหนูต้องออกไปตัดไม้อ่ะ
มืด
ดูก่อนว่ามีซอมบี้ไหม ไม่เห็นซอมบี้เลย หนูจำได้ว่าหนูลงบอสซอมบี้ไว้นะ ไม่หนูมีบอสซอมบี้อะทำอะไรอ่ะ
ไม่มีไงซอมบี้ แต่ซอมบี้น้ำยังมีนะ
แค่ไปยินได้ยินเสียงแมงมุม
ก็บ้านเราเป็นเกาะเราก็ต้องขุด ขุดจนทะลุ น้องไอว่าทะลุไหม
เรารู้ มีดินเพิ่มไหมอ่ะโอเค เจอดินสองอัน โอเค พี่ดินทำอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่าจะทะลุไหม
จะเอาให้มันทะลุเลยเหรอ ไม่มีคอส
เอาใครขุดทอสวะ
ไม่ได้ขุดเลยไม่ได้ขุดเลยครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขุด
เฮ้ยเจอดินกับดินละ
ผมไม่ได้ขุดเลย
มีสิทธิ์ที่จะทะลุได้
ถ่านหนูอย่างเยอะอะ
เอ้ยเจอแล้วเจอเกาะแล้ว
ฮะเจอเกาะเลย เจอเลย ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยทะลุ
ใช่ทะลุเห็นหลบไปดิเดี๋ยวพี่เห็น
ทะลุ
หลบหนูสิ
หันข้างดิแล้วก็ขุด
ขอดูหน่อย อันนี้หนูจำได้ว่าหนูต้องทำเป็นกระจก หนูไปเผากระจกก่อน พี่หลินมีไม้เพิ่มไหม หนูไม่มีหนูต้องไปตัด
เอ้ยเอ้ยซอมบี้เอาไม่ใช่น้องไอ ปิดดิปิดดิ
ต้อง
ถอย
ต้องออกไปตัดไม้อ่ะ มีไม้เพิ่มไหมเฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้น้ำอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว หนูต้องหาไม้อ่ะ
เฮ้ยเจอตัวระเบิด
ไหน
เนี่ยอยู่ตรงหน้าต่างเอ้าน้องไอพี่ขุดอยู่
อ้ามันก็เดินมาป้าเล่า พี่หนูขุดอะไร
เอ้าโอ้โหน้องไอขวางอ่ะ
โอเค อ่ะ creeper มันมาหาเราแต่เราอยากไปใกล้มัน อ่ะ อย่าระเบิดนะตัว ที่เสียงตรงน้ำปะเฮ้ย โอ้ยขุดอันนี้เหรอ เนี่ยตรงนี้ขุดเลย
ก็น้องไอขวาง
ขุดข้างหน้าเลย ขุดข้างหน้าเนี่ย กดต่อ พี่หลินจ้าเอ๋ ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอตัวระเบิด น้องไอลบ เออ
น่ะเอาดิน เอา
เอาดินอุด
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เร็ว อุดอุด มันเข้ามาทางไหนได้วะล่ะ
มันคือมันขึ้นมาข้างบนอ่ะ โหเละตุ้มเป๊ะเลยอ้าข้างบน พี่เลน
ไหน
โห ระเบิดเป็นข้างบนเลย
<laughs> รูโบ
มีตรงอื่นไหม
เฮ้ยเสียงซอมบี้ไหมครับ
ซอมบี้อะไรนะว่าซอมบี้น้ำ อุ้ยหนูตกหลุมอ่ะ ขุดหลุมสิ มันอดเองก็ได้ เรียนขุดเร็ว
น้องไออะไม่ช่วยกันเลย
เนี่ยอยู่ข้างล่าง เฮ้ยอุ้ย แต่ว่า พี่หนิไม่ปักทอดอะ เนี่ย พี่หนิหนูลงทางทางประมาณนี้แล้วก็อุดด้วย เพราะว่าตัวระเบิดมันมาดิ มีดินเพิ่มไหมอะ ดินหมดอะ ดินใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ขอดินเพิ่มหน่อย ผมขอดินเพิ่มหน่อยใครมีดินบ้าง ขอดินเพิ่มหน่อย
แป๊บนึง ก็ขุดดิ
ที พี่นินมาอุดตรงนี้ให้หน่อยจี
แล้วก็ปิดอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอุดตรงนี้ให้หน่อยจีเนี่ย
เนี่ยก็ขุดดินเนี่ย ขุดนะเออ ก็ขุดดินดินเต็มเลยแหละ
มีคนโทร
ใครเนาะ
วางสายแล้ว ไม่รู้อ่ะมีคนอ่ะ อ๋อ จำได้ว่าหนูให้เบอร์เพื่อนไว้
อือ
ว่าเพื่อนน่าจะโทรโทรหาหนู
หนูมีซิมด้วยไง
ฮะ
โทรศัพท์หนูมีซิมด้วยนี่ไง
ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุดจี้ อุดจี้เนี่ยมันจะถึงตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
ขุดอยู่
เออทำเดี๋ยวหนูเอาโต๊ะครับลงมานะ โอเคไหม ไอ้โต๊ะครับหนูนี่ อันนี้ทำไมมีสองอันนะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เตาเผามีใครมีสองอันไหม
ไม่มีหรอก
โอเค
จะเช้าแล้ว
เอาเตาเผา เดี๋ยวขอไปดูข้างนอกก่อน โอ๊ย ช่วยด้วย
เปิดประตูให้
ช่วยเร็วช่วยเร็วหนูจะตายแล้
ถ้าพี่ตีน้องไอก็ตายอะน้องไอต้องถอย
ว
อือหือ
เอือ
ถอยวะ
เอือตายเลย อ้า skeleton ช่วยด้วย โอ๊ยมีตัวระเบิดด้วยอ้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เนี่ยจะตายของแท้
เอาของก่อน เอากินเบอร์รี่กินเบอร์รี่
มันกินไม่ได้อ่ะ
ไป เบอร์รี่อ่ะ พี่เห็นแล้วนะพี่เห็นดูนะพี่เห็นจะตายนะนี่น้ำใกล้ๆบ้านเราอ่ะ อีโอเคหายแล้วเอ้ย
ยัง
พี่หนิงก็ตาย
กินเนื้อซอมบี้
กินไม่ได้
มีเนื้ออะไรไหม
หนูมีแต่เนี้ยเบอร์รี่อ่ะ
กินหัวใจจะตายไหมเนี่ย เอาเชอรี่มาให้หน่อย
มีหกอันอะเอาไป
อืม
กินไม่ได้พี่หนิงยังไม่หิวเลย
อ๋อเลือดมันกำลังเพิ่มไง
คือคือหัวใจตาย
ใครเปิดประตูให้อีแม่มดเข้ามา
หนูไม่รู้ว่ามันเช้าเอ้ยมันเช้าแล้วนี่
เว้
เฮ้
ย
ย
ตายจนได้
เร็ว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 เดี๋ยวของพี่หนิงหาย กดจิ